สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้นุชก็เพิ่งแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลงไปขายของด้านล่างแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นุชจะมาขอแจ้งเรื่องครีมนิดนึงนะคะ คือว่าตอนนี้นะคะก็คือสงกรานต์เสร็จแล้ว สิบสามถึงสิบห้า ทีนี้วันนี้วันที่ สิบหก เอ่อ สิบหก วันนี้ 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 <laughs> ติดอ่าง วันนี้ก็คือมันยัง ยัง ยังเป็นวันหยุดนะคะ พรุ่งนี้นุชจะเริ่มส่งของให้แล้วนะคะ สำหรับคนที่สั่งสินค้ามานะคะ แล้วก็นุชอยากแจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะ ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่กันนะคะ ก็คือหลังสงกรานต์แล้ว ก็คือนุชก็ยังจะคงราคาเดิมนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยค่ะ ไม่คิดตังค์นะคะ ถ้า อี เอ็ม เอส นี่ค่าส่งก็เกือบ ห้าสิบ บาทแล้วนะ แล้วก็ค่าแพ็คนั่นนี่นั่นนี่อีก ก็คือตอนนี้นุชมีโปรโมชั่นนะคะ หกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ก็คือว่าอยากแจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะสาวๆที่เล่นสงกรานต์มาในช่วงที่ผ่านมาเนี้ย หลายๆคนอาจจะไปเจอแดดเจอนั่นเจอนี่เยอะแยะหน้าดำเป็นฝ้าเป็นกะลอกมา ก็อย่าลืมลองใช้ครีมนี้ดูนะคะ ครีมนี้แบบว่าเออนุชใช้แล้วมันโอเคดีจริงๆ ดูให้ดูสภาพหลอด บีบจน บีบจนไม่เหลือแล้วอะดูดิ ดู มันแบบว่าแฟบมาก ดูดูดู นุชให้ดูนะคะเนี่ย ดู มันฟีบดู นุชรีดซะจนแบบว่าต้องเอาหยดสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่ายังไงแบบเสียดายครีมมาก ครีมตัวนี้ดีจริงๆ ดังนั้นนุชก็อยากบอกต่อกับทุกคนนะคะว่าครีมตัวนี้ใครยังไม่เคยลองใช้ก็ลองมาใช้ดูกันนะคะ เผื่อจะชอบชื่นชอบกัน เพราะว่าครีมตัวนี้ก็คือมันไม่ใช่แบบเป็นพวกเมคอัพนะคะ ครีมตัวนี้ก็คือว่ามันจะช่วยแบบว่าฟื้นฟูสภาพผิวหน้าของเราที่มันเสียไปจากรอยฝ้ากระหลุมสิวนั่นนี่นั่นนี่ก็คือช่วยให้มันดูกระจ่างใสโอเคขึ้น แล้วก็ไอ้พวกรอยหลุมสิวอะค่ะจะทำให้ดูตื้นขึ้น ดูหน้านุก็แบบเออโอเคขึ้นมากเลยนะคะ จากการใช้ครีมนี้ เพราะปกตินุชจะใช้ครีมเยอะแยะไปหมดเลย อิฟซงอิฟซ่า แต่ทีนี้นุชก็เลิกใช้อิฟซ่าไปละ เพราะว่าอิฟซ่ามันหมด ทีนี้นุชก็เลยมาใช้แต่สโนว์ครีมกับ เอส เค ทู คู่กันค่ะ อ๋อ แล้วก็มีโคเซ่อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ลองมาใช้ดูของของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงเสมอไปนะ นุชว่ามันอยู่ที่อืมสภาพผิวเราด้วยแหละว่ามันเหมาะไม่เหมาะ อย่างจะใช้ครีมดีขนาดไหนก็ก็ตามหน้าก็เหี่ยก เมื่อก่อนหน้านี้นุชแบบโอ้ยใช้ใครว่าครีมอะไรใช้ดีนุชซื้อมาหมด เอช ทู โอ เอช ทู โอ อะไรประมาณนี้ ใช้มาหน้าแหกค่ะ แบบว่าหน้าแบบโอ้โหแพ้อ่าแล้ววันนี้นุชจะมาแนะนำครีมกันแดดตัวหนึ่งนุชซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ ใช้ดีมากเลย Sun Killer ตึงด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 ึงตัวนี้ใช้ดีมากค่ะ เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ใช้ดีมาก มันเป็นครีมกันแดด เนื้อเป็นสีนี้ สีเนื้อใช้โคตรดีอะ แล้วนุชก็ทาแล้วมันก็กลืนกับผิวเลย แต่หมดแล้วนุชจะไปซื้อที่ไหนล่ะ นอกจากฮ่องกง ใช่ไหม เศร้า ดังนั้นก็จะต้องไปที่ฮ่องกงอีกนะวันนี้ โอเค งั้นไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยังไงก็แวะมาสอบถามเรื่องครีมได้นะคะ สำหรับคนไหนที่ยังไม่มั่นใจเรื่องสินค้าของเราว่าสินค้าเรามีอย.หรือเปล่านั่นนี่นั่นนี่ยังไงก็ถามได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ